ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันสุดารังกุพันธ์เป็นประจำนะคะทุกวันพุธเวลาสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะที่ดิฉันคิดว่าน่าจะนำมาเสนอท่านผู้ชมนะคะก็คงจะเป็นเรื่องของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะซึ่งท่านได้เดินทางไปยังหอประชุมคุรุสภาเพื่อมอบนโยบายการศึกษาต่อผู้บริหารกระทรวง เรามาดูกันสักนิดนะคะว่า นโยบายการศึกษาของชาตินะคะซึ่งได้เปลี่ยนรัฐมนตรีนะคะเป็นท่านดรสุชาติธาราธำรงเวชนะคะวันนี้ท่านได้ให้ไปให้นโยบายการศึกษาแล้วนะคะดูว่า นโยบายการศึกษาที่พี่น้องประชาชนจะได้มีโอกาสเข้าถึงนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะที่สำคัญนั้นก็คือมีทั้งหมด ก็เป็นประเด็นของการขยายโอกาสทางการศึกษาสี่ด้าน สำคัญเลยนะคะที่สำคัญที่สุดเลยนั้นก็คือเรื่องของโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรนะคะโอกาสที่สองก็คือเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนการเพิ่มพูนและฝึกฝนทักษะนะคะและ โอกาสที่สี่นะคะซึ่งท่านดรสุชาติได้เน้นก็คือเรื่องของโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูประเด็นนะคะที่สำคัญนะคะที่ดิฉันคิดว่าน่าจะพี่น้องประชาชนนั้นน่าจะได้รับทราบนะคะว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะได้เห็นโอกาสทางการศึกษาอะไรบ้างนะคะที่รัฐมนตรี ใหม่ของเราเนี่ย จะนำเข้าไปสู่ให้เกิดการปฏิบัติการนะคะ โครงการ One Tablet per Child นะคะหรือโครงการที่นักเรียนนักนักเรียนของเราประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะทุกคนจะได้รับ แท็บเล็ต พี ซี นะคะสำหรับโอกาสการเรียนรู้ นะคะที่จะกว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ทุกคนนั้นก็คงจะเฝ้ารอนะคะโอกาสอันนี้อยู่นะคะและที่สำคัญนั้นนะคะดิฉันว่าน่าสนใจที่ ดรสุชาตินั้น ได้เน้นมากนั่นก็คือเรื่องของ e-learning นะคะ เพื่อที่จะสร้างให้สังคมไทยนั้นเป็นสังคม knowledge based society นะคะหรือสังคมฐานความรู้นั่นเองนะอันนี้สำคัญมากนะคะที่ ประชาชนนั้นถ้ามีโอกาสเข้าถึงความรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะที่เป็นจริงก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีอาวุธทางปัญญานะคะสำหรับที่จะใช้ในการดำรงชีวิตนะคะอย่างเท่าทันสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ในประเด็นของโอกาสการเข้าถึงทรัพยากรนะคะ รัฐมนตรีท่านยังเน้นอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของโครงสร้างการบริหารการสถานศึกษาซึ่งอันนี้ดิฉันก็คิดว่าสำคัญมาก ตอนนี้อาจจะมีการพูดถึงเรื่องของหนี้สินครูนะการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับครูบุคลากรทางการศึกษาแต่ก็คงต้องฝากท่านรัฐมนตรีไว้ด้วยนะคะว่าที่สำคัญนั้นคือโครงสร้างการบริหารของสถานศึกษานะคะซึ่งยังไม่ค่อยมีใครนั้นพูดถึงกันสักเท่าไหร่นะคะว่าโครงสร้างการบริหารการ สถานศึกษาเนี่ยควรจะมีรูปแบบอย่างไรที่จะนำไปสู่การบริหารสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพและก็เข้าหลักที่ทางท่านรัฐมนตรีเองก็ได้ให้ความสำคัญนะคะโดยรัฐมนตรีนะคะท่านได้เขียนไว้นะคะใน บทความหนึ่งนะคะว่าอนาคตประเทศไทยที่ใฝ่ฝันนะคะ ในโอกาสที่ท่านได้เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะคะโดยบอกว่าต้องการเห็นประเทศไทยมีการปกครองในระบบประชาธิปไตยของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะโอ้อันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่รัฐมนตรีนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอฝากท่านไว้เลยนะคะว่าเรื่องของโครงสร้างการบริหารให้เป็นประชาธิปไตยนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าการที่ให้ครูได้ลดเรื่องของหนี้สินหรือว่าการเพิ่มรายได้นั้นนะคะก็คงจะเป็นเพียงเรื่องของการใช้ชีวิต โดยทั่วไปนะคะแต่ว่า สิ่งแวดล้อมในการทำงานนะคะสำหรับครูนั้นก็สำคัญอย่างยิ่งนะคะการจะให้มีสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่เรียกว่าทำงานแล้วมีความสุขนะคะก็จะต้องมาจากฐานของการที่มีโครงสร้างที่เป็นประชาธิปไตยนี่แหละค่ะนะคะฝากไว้อีกข้อหนึ่งนะคะ สำหรับเรื่องของการเข้าถึงโอกาสการเข้าถึงแหล่งทุน นะคะหลายท่านคงจะได้เฝ้าติดตามนโยบายอันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของการเรียนก่อนผ่อนทีหลังส่งคืนเมื่อมีรายได้รวมทั้งทุนการศึกษาสานฝันนักเรียนไทยไปเรียนต่างประเทศนะคะที่เรารู้จักกัน โอ ดอส นะคะโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนนั่นเองจะกลับมานะอันนี้ทุกท่านก็เฝ้ารอคอย ส่วนที่เรียนจะฝากเอาไว้นั้นก็คงจะเป็นเรื่องของการปิดช่องโหว่นะคะของการที่เราส่งนักเรียนนะคะซึ่ง นักเรียนที่เราส่งไปนั้นเป็นนักเรียนมัธยมนะคะก็ต้องต้องถือว่า ลูกหลานของเราเนี่ยยังอยู่ในวัยเยาว์นะคะแล้วก็ระบบการเรียนและระบบของวัฒนธรรมสังคมประเพณีไทยนั้นนะคะมีการทนุถนอมนะคะลูกหลานนั้นให้อยู่ใน กรอบประเพณีนะคะที่เคร่งครัดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีนักนักเรียนไปเรียนในต่างประเทศนะคะยังขาด ความเข้าใจในวิถีชีวิตแบบใหม่นะคะซึ่งก็ได้เกิดปัญหามาบ้างในโครงการที่ผ่านมานะคะ อันนี้ดิฉันคิดว่าต้องเพิ่มนะสำคัญมากนั่นก็คือองค์กรที่จะไปติดตามดูแลนะคะให้นักเรียนของเราเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศนั้นจะปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตรูปแบบใหม่อย่างไรเรียนอย่างไรให้มีความสุขนะคะเพราะว่าการเข้าถึงแหล่งทุนอย่างเดียวนั้นคงจะไม่เพียงพอนะคะก็คงจะต้องการ องค์กร ที่จะติดตามเฝ้าดูแลนะคะประคับประคองการใช้ชีวิตในวิถีชีวิตในวัฒนธรรมใหม่นะคะ ให้เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะไม่ต้องประสบอุปสรรคนะคะแล้วก็อย่างที่เราได้ยินข่าวร้ายๆที่ผ่านมานะคะซึ่งจะทำให้โครงการนี้เนี่ยนะคะถูกมองในแง่ลบนะคะจริงๆแล้วเป็นโครงการที่ดีมากนะคะเพียงแต่ต้องการ เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะนั่นก็คือ ผู้ที่จะเป็นองค์องค์กรนะที่จะไป ดูแลนักเรียนของเรานะคะจนถึงที่ต่างประเทศนะคะอันนี้สำคัญมาก เรื่องของการเพิ่มพูนและฝึกฝนทักษะนะคะซึ่ง ท่านรัฐมนตรีก็เน้นถึงเรื่องของอาชีวศึกษาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะในช่วงที่มีอุทกภัยน้ำท่วมนี่เราคงเห็นบทบาทของอาชีวศึกษาที่เข้ามาช่วยเหลือชุมชนนะคะแข็งขันมากนะอันนี้ก็เป็นเพราะองค์ความรู้และทักษะนะคะของ นักเรียนอาชีวศึกษานะคะซึ่งเรียกว่าสามารถจะนำความรู้เนี่ยไปสู่ขั้นปฏิบัติได้อย่างแท้จริงนะคะการที่ประเทศเราจะมีนโยบายของรัฐในการให้ความสำคัญกับระดับอาชีวศึกษานี่ฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่มาถูกทางแล้วอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนั้นนั่นก็คือนะคะการเชื่อมโยงระหว่างอาชีวศึกษากับชุมชนนะคะ รัฐมนตรีเน้นนะคะบอกว่าจะมีศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะโอ้น่าสนใจมากนะ Fix It Center นะคะตั้งเป้าหมายนะคะที่จะให้บริการให้กับทุกชุมชนให้เป็นโครงการที่จะใช้ประโยชน์ของทักษะทักษะนะคะของนักเรียนอาชีวศึกษา นะคะเพื่อจะให้บริการซ่อมนะคะ อุปกรณ์ต่างๆในราคาประหยัดแก่ชุมชนนะคะ ปรับปรุงหลักสูตรนะคะแล้วก็จะมีการเน้นในเรื่องของการนำสู่การปฏิบัตินะคะให้มีมาตรฐานทันสมัยนะคะไม่เพียงแต่เป็นการท่องจำหรือใช้การเรียนรู้แบบเดิมๆอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็สำคัญมากทีนี้ต้องเรียนเพิ่มเติมด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรนั้นนะคะฝากท่านรัฐมนตรีพิจารณาในเรื่องของเนื้อหาด้วยเพราะว่าถ้าเราเน้นไปในเรื่องของวิธีการเรียนการสอนเพียงอย่างเดียวนั้นนะคะบางทีมันยังไม่ได้แก้ปัญหาที่เป็นรากฐานของปัญหาด้านการศึกษาของสังคมไทยอย่างแท้จริงนะคะ ในประเด็นสุดท้ายก็คือโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะโดยส่งเสริมให้มีการศึกษานอกระบบการใช้ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์แกลเลอรี่และก็ศูนย์วัฒนธรรมต่างๆนะอยู่ในชุมชน โครงการอินเทอร์เน็ตนะ ตำบลและก็อินเทอร์เน็ตหมู่บ้านอันนี้สนับสนุนอย่างยิ่งนะคะเฝ้ารอคอยเลยนะคะพี่น้องประชาชนในชนบทนะคะที่จะได้รับโอกาสนะคะที่จะได้โอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศอินเทอร์เน็ตนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะที่ฉันอยากจะพูดถึงก็คือสถานที่รวมกลุ่มอย่างสร้างสรรค์แก่เด็กวัยเรียนนะคะโดยมีคอมพิวเตอร์ให้ใช้เป็น ไวไฟ นะคะแล้วก็จะมีการ ส่งเสริมให้คุณครูเนี่ยมาสอนการบ้านนะคะในศูนย์การเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์แก่เด็กวัยเรียนด้วยเพิ่มเติมนิดได้ไหมคะก็คืออย่าไปเน้นเพียงแค่ทุกวัยเอ่อวัยเรียนเลยนะคะก็คือ ให้มีศูนย์การเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์นี่แก่ทุกวัยดีกว่านะคะเพราะว่าที่ท่านรัฐมนตรีได้เน้นว่าส่งเสริมการศึกษานอกระบบนะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนรอคอยแน่นอนก็คือการมีห้องสมุดชุมชนนะคะแล้วก็ ในเรื่องของพิพิธภัณฑ์อันนี้ดิฉันคิดว่าเร่งด่วนเลยล่ะค่ะเพราะว่าทุกๆวันนะคะที่ เทคโนโลยีใหม่นะคะโลกสมัยใหม่นั้นคืบคลานเข้าไปในชุมชนนั้นก็หมายความว่าวัฒนธรรมนะคะแบบดั้งเดิมวิถีชีวิตแบบเดิมนั้นนะคะกำลังถูกทำลายลงไปด้วยนะคะด้วยแรงกระแสของเศรษฐกิจยุคใหม่เพราะฉะนั้นการมีพิพิธภัณฑ์เนี่ยที่จะต้องเร่งเก็บ ภูมิปัญญานะคะของพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งได้มีสืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัยหลายรุ่นนะคะจะต้องเร่งมือทีเดียวนะคะเวลานั้น ไม่ได้คอยท่านะคะเราจะต้องรีบ สะสมนะคะสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำฐานข้อมูลเพื่อที่จะนำไปสู่การเรียนรู้ร่วมกันนะคะระหว่างรุ่นนะคะรุ่น ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็รุ่นเด็กนะคะซึ่งอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงภูมิปัญญาเหล่านั้นเพราะว่าเข้าไปอยู่ในสถานศึกษาในรูปแบบใหม่หมดแล้วนะคะ นะคะดิฉันคิดว่าอนาคตของประเทศไทยนะคะที่ท่าน ดร.สุชาตินะคะได้ใฝ่ฝันนะคะก็หวังว่าเราคงจะได้เห็นนโยบายการศึกษานะคะที่นำไปสู่การเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมนะคะอย่างที่รัฐบาลได้ประกาศนโยบายอันนี้ไว้นะคะก็เราเฝ้าติดตามดูแน่นอนนะคะเดี๋ยวพักสักครู่กลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงที่สองกันค่ะ ค่ะกลับมาพบกับรายการถอดสลักข่าวในช่วงที่สองนะคะ อีกข่าวหนึ่งนะคะที่ฉันคิดว่าน่าสนใจมากนั่นก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะคะมีกลุ่มองค์กรทางด้านสิทธิมนุษยชนนั้นได้ออกมารายงานนะคะ เฝ้าเราการเฝ้าระวังสิทธิมนุษยชนนานาชาตินะคะได้ออกรายงานประจำปีก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะซึ่งเป็นการสรุปสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า รายงานของทาง Human Rights Watch หรือองค์กรเฝ้าระวังด้านสิทธิมนุษยชนนั้นเขาได้มีการพูดถึงรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะโดยตรงเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นการคาบเกี่ยวนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นระหว่างรัฐบาลของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะและก็รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักกับองค์กร Human Rights Watch สักนิดหนึ่งนะคะว่าเป็นใครนะ องค์กรนี้นะคะหรือเราเรียกสั้นๆนะคะว่า เอช อาร์ ดับเบิลยู นี้นะคะก็เป็นองค์กรที่เป็นอิสระ นะคะมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะปกป้อง สิทธิมนุษยชนนะคะของเอ่อเรียกว่าประชาคมโลกนะคะพลเมืองโลกทุกๆคนนั้นควรจะได้รับการปกป้องในเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน โดยเขาก็ย้ำนะคะว่าภารกิจสำคัญของ Human Rights Watch นั้นก็เพื่อที่จะดูแลเหยื่อนะคะผู้ได้รับ การละเมิดนะคะผู้ถูกละเมิดด้านสิทธิมนุษยชนนะคะรวมทั้งนักกิจกรรมต่างๆซึ่งมักจะออกมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพนะคะแล้วก็มักจะถูกกระทำโดยรัฐโดยอย่างไม่ชอบธรรมนะคะองค์กรนี้หรือ Human Rights Watch นี้ก็จะพยายามที่จะเข้าไปเรียกร้องด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆในแต่ละปีเนี่ย Human Rights Watch ก็จะนำเสนอรายงาน ประจำปีออกมานะคะเพื่อให้เห็นว่าสถานการณ์ด้านการละเมิดสิทธิมนุษยชนของแต่ละประเทศนั้นมีประเด็นใดบ้างนะคะที่ควรที่จะต้องปรับปรุงนะคะสำหรับในปีนี้ รายงานล่าสุดนะคะของปีที่ผ่านมานั้นนะคะ Human Rights Watch ได้ให้ความสำคัญลำดับที่หนึ่งนั้นก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาความรุนแรงทางการเมืองนะคะซึ่งมีมาอย่างยาวนานนะคะนับตั้งแต่การรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะเป็นปีที่ถือว่าความขัดแย้งทางการเมืองนั้นยังคงดำเนินอยู่ในระยะหนึ่งนะคะ ความคาดหวังของทาง Human Rights Watch ต่อรัฐบาล นายกยิ่งลักษณ์นั้นก็คือการแก้ไขความรุนแรงทางการเมืองนะคะที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่า ในการเข้ารับตำแหน่ง อของทาง รัฐบาลใหม่นี้นะคะได้ประกาศสนับสนุนการสอบสวนของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาตินะคะหรือคอปนั่นเอง นะซึ่งคณะกรรมการอันนี้นะคะท่าน พี่น้องประชาชนคงยังไม่ลืมนะคะว่าเป็นคณะกรรมการที่ได้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่ง นายกยิ่งลักษณ์นั้นก็ ยอมรับที่จะให้คณะกรรมการนี้ดำเนินการต่อนะแต่ทาง Human Rights Watch นั้นเขาได้ติงมานะว่าทางรัฐบาลใหม่นี้นะคะยังไม่ได้ ให้อำนาจนะคะกับทางคอปนะหรือคณะกรรมการที่จะมาทำงาน ค้นหาความจริงนะเพื่อการปรองดองอันนี้นะคะ ที่ผ่านมานั้นนะคะตั้งแต่สมัยของนายอภิสิทธิ์นั้นปรากฏว่ามีการตั้งข้อหาความผิดอาญาร้ายแรงอย่างเหวี่ยงแหนะคะแล้วก็ตั้งข้อหานั้นเกินกว่าเหตุต่อผู้ชุมนุม นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าทางคอปได้ย้ำนะคะว่าควรที่จะมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนขณะนี้ก็ยังมีผู้ที่ถูกจับกุมคุมขังอยู่นะคะอย่างน้อยๆนั้นก็คือเกือบเจ็ดสิบคนนะคะทั่วประเทศที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ยังถือว่า Human Rights Watch นั้นเขาได้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะแม้แต่ชื่อของผู้ต้องขังหลายๆคนนั้นเขาก็นำมาพูดถึงนะคะเพราะว่าได้รับการปฏิบัติที่ยังไม่เป็นธรรมอยู่นะคะ ประเด็นนี้นะคะสำคัญมากนะคะและที่สำคัญอีกหลายๆประเด็นนะคะดิฉันคิดว่าคงจะพูดถึงประเด็นนี้ ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าสถานการณ์นี้ยังไม่นิ่งนะนั่นก็คือความ ปัญหาข้อพิพาทบริเวณชายแดนนะคะไทยกัมพูชานะคะ วันนี้ก็มีข่าวนะคะว่ามีเรื่องราวในบริเวณพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยทาง Human Rights Watch นั้นนะคะได้ติงมานะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อาวุธนะคะเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยนะคะการ ในบริเวณชายแดนนั้นปรากฏว่าทางไทยนั้นนะคะถูกกล่าวหาถูกข้อกล่าวหานี้นะคะว่ามีการใช้อาวุธ ร้ายแรงนะคะซึ่งเราเอ่อรู้จักกันดีในนามเขาเป็นระเบิดพวงนะคะ การใช้ระเบิดพวงนั้นถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญานะคะซึ่งในประชาคมโลกนั้นนะคะได้มีการลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยการ งดใช้นะคะระเบิดที่มีความอานุภาพร้ายแรงเช่นนี้นะคะ Human Rights Watch ติงมาแล้วก็วิงวอนมานะคะว่าให้ทางรัฐบาลนั้นให้สัตยาบันต่ออนุสัญญาฉบับนี้ได้แล้วนะคะเพื่อที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ที่เป็นการละเมิดนะคะต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในกรณีที่มีการปะทะกันที่บริเวณชายแดนอีกต่อไปนะคะก็คงต้องฝากไว้มีประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนนั้นที่รัฐบาลนี้จะต้องดูแลอีกมากมายเหลือเกินนะคะรายงานฉบับนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าทางรัฐบาลนำไปปฏิบัติตามนะคะอย่างเคร่งครัดนะคะแล้วประเทศของเราก็จะได้อยู่เป็นประเทศที่ถือว่าเคารพในหลักสิทธิมนุษยชน พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงที่สามกันค่ะ ค่ะกลับมาพบกับรายการถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายกันนะคะ ต่อเนื่องสักนิดนึงนะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของรายงานประจำปีของทางองค์กร Human Rights Watch นะคะซึ่งอีกประเด็นหนึ่งซึ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนั่นก็คือเรื่องของหลักสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการพูด ทาง Human Rights Watch เนี่ยนะคะเขาได้ทำรายงานแล้วก็ได้รวบรวมนะคะว่าตั้งแต่มีการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า นั้นได้มีการละเมิดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างรุนแรงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองห้าห้าสาม และ สองห้าห้าสี่ ปรากฏว่าได้มีการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับการ ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะคะโดยผ่านพรบกฎหมายนะคะสองตัวนั่นก็คือพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในสองปีที่ผ่านมานั้นมีการสั่งฟ้องคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมากกว่า สี่ร้อย คดี นะคะ ที่เป็นความรุนแรงนั้นทาง Human Rights Watch เขามองว่าที่เห็นได้ชัดเลยก็คือคดีเหล่านี้จะไม่ได้รับการประกันตัวจะมีการจองจำผู้ต้องขังนะคะผู้ถูกกล่าวหาไว้นานหลายเดือนจนในการรอการไต่สวนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การลงโทษนะคะมีความรุนแรงอย่างมาก และผู้ที่ถูกดำเนินคดีนั้นก็เป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงของสื่อมวลชนเช่น webmaster นะคะแล้วก็บรรณาธิการ ประเด็นนี้นะคะก็กลับมามีความร้อนแรงนะคะมากขึ้นนะคะเมื่อเราได้เห็นภาพข่าวนะคะต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะก็คือผบ.ทบ.นั้นได้ออกมาพูดถึงกรณีของนักวิชาการในนามของนิติราษฎร์นะคะโดยบอกว่า ถ้านิติราษฎร์นั้นแรงมาก็จะแรงกลับไปนะคะอันนี้ก็คงทำให้พี่น้องประชาชนนั้นตั้งตั้งคำถามแล้วนะคะว่า นิติราษฎร์นั้นแรงอย่างไรนะคะดิฉันคิดว่าเป็นความสำคัญนะคะที่เราจะต้องเข้าใจเนื้อหาของทาง ข้อเสนอของทางคณะนิติราษฎร์นะคะที่ เอ่อเหตุใดนะจึงได้มีการ นำเสนอความคิดเห็นในแง่นี้นะคะค่อนข้างที่จะรุนแรงกันในสื่อสาธารณะในขณะนี้ คงจะต้องยกเพียงบางประเด็นนะคะที่สำคัญนั้นก็คือทางคณะนิติราษฎร์นะคะซึ่งเป็นคณาจารย์ นิติศาสตร์นะคะได้มารวมตัวกันเพื่อนำเสนอการปฏิรูปแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยมองว่าประเด็นสำคัญนั้นก็คือบทลงโทษนั้นมีความรุนแรงเกินกว่าเหตุนะก็มีการเสนอให้แก้ไขบทลงโทษนะคะแล้วก็เรื่องของการฟ้องร้องนะคะก็ได้มีการเสนอให้สำนักราชเลขาธุการ ราชเลขานะคะสำนักราชเลขาธิการเป็นผู้ กล่าวโทษร้องทุกข์นะคะแทนที่จะเป็นใครก็ได้นะคะ และการวิจารณ์โดยสุจริตนะคะไม่ได้เป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามหรือคุกคามนั้นนะคะต้องแยกออกไปถือว่าไม่ได้เป็นการดูหมิ่นหรือว่าหมิ่นประมาทตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่เรียนคิดว่าสำคัญมากเลยนะคะและหลายคนยังไม่ได้ค่อยพูดถึงนั่นก็คือ มาตราหนึ่งหนึ่งสองขณะนี้อยู่ในหมวดของความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรทางคณะนิติราษฎร์นั้นได้เสนอว่าควรจะแยกออกไว้เป็นหมวดเฉพาะว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับ พระเกียรติของพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและเกียรติยศของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะคะอย่างไรก็ตามนะคะดูเหมือนว่าทางฝ่ายการเมืองนั้นนะคะไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับข้อเสนอของนักวิชาการกลุ่มนี้นะคะอย่างเช่น ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะคะรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้ออกมาพูดถึงประเด็นหนึ่ง ข้อเสนอของทางคณะนิติราษฎร์นะคะโดยใช้คำว่า เป็นพวกกินยาผิดซองนะอันนี้นะคะก็คงจะต้องฝากไว้กับทางฝ่ายการเมืองนิดนึงนะคะเพราะว่าข้อเสนอของทางนักวิชาการนะคะซึ่งที่จริงแล้ววันนี้เราพูดถึงเรื่องของนโยบายการศึกษานะคะในระดับของอุดมศึกษานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์เสรีภาพในการนำเสนอข้อเสนอนะคะ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอยู่ในวิกฤตทางการเมืองสำหรับการที่ทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมพูดถึงกินยาผิดซองดิฉันคิดว่าถ้าเราไปดูเจตนารมณ์ของทางคณะนิติราษฎร์นั้นซองของยาที่นิติราษฎร์กินนั้นเป็นซองที่เขียนชื่อไว้ว่าประชาธิปไตยและการเคารพในหลักสิทธิมนุษยชน ส่วนท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นกินยาซองไหนนะคะพี่น้องประชาชนคงไปดูคงจะพิจารณาเองได้นะคะวันนี้ถอดสลักข่าวหมดเวลาแล้วนะคะพบกับดิฉันสุดารังกุพันธ์ได้ใหม่ในวันพุธในสัปดาห์หน้านะคะและก็พรุ่งนี้นะคะถอดสลักข่าวก็มาพบกับท่านเช่นเคยในเวลาสามทุ่มครึ่งวันนี้สวัสดีค่ะ